君の虜になってしまえばきっと。
ใครเป็นสาวกรถสีขาวขอให้ยกมือขึ้น เยาเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าเยาชอบรถสีขาวมากๆ แล้ววันนี้เยาจะมานำเสนอค่ะ รถสีขาวของทาง ที อาร์ คาร์ มีรุ่นอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ มาที่น้องเล็กของเรากันเลยค่ะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียง สี่หมื่น กิโล ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ คันที่สองของเรา Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเก้า สำหรับพนักงานเงินเดือนหรือเซลล์ข้าราชการท่านไหนนะคะ ที่ไปติดต่องานข้างนอกบ่อยๆ และอยากดูดีมีภูมิฐานมากขึ้น เยาขอเสนอเป็นคันนี้เลยค่ะ ทางเรามีทั้งสีขาวและสีดำด้วยนะคะ ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ มาที่พี่ใหญ่รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี Navigator ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ทางทีอาคายังมีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำด้วยนะคะ ไปต่อกันที่รถครอบครัวราคาประหยัด Toyota Innova Crysta ทางทีอาคามีทั้งรุ่น สองจุดแปด วี และ สองจุดแปด จี ราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับรถซีดานสุดหรู Nissan Teana สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ทางทีอาคายังมีให้เลือกทั้งสีขาวและสีบรอนซ์เงินด้วยค่ะ สำหรับรถหรูอีกหนึ่งรุ่นที่ออปชั่นจัดเต็มหรูหราสไตล์สปอร์ต รถคันนี้เป็นรุ่นเจเนเรชันที่ สิบ แล้วนะคะ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ มาที่รถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่น Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียง หกพัน กิโล ราคาเพียง สี่แแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ทาง ที อาร์ คาร์ยังมียาริสให้เลือกหลายรุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีบรอนซ์เงิน มีทั้งแฮชแบ็กห้าประตูและเอทีฟสี่ประตูด้วยค่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้โห วันนี้เราขอรับบทเป็นผู้บริหารหนึ่งวันนะคะ หลังจากที่ได้นั่งรถ Toyota Camry คันนี้ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียง สามหมื่น กิโล ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท แล้วบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้หรูหราสไตล์สปอร์ตมากๆเลยค่ะ รถของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมสวนทะเบียน สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสอง ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนาน หนึ่ง ปี ฟรีบริการขัดสีเคลือบแก้วน้ำยาหนาถึง เจ็ด ไมครอนจากเยอรมันมาที่รถสไตล์สปอร์ตอีกหนึ่งคันนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด เอส อี Sport ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าดีไซน์คันนี้สวยโดดเด่นมากๆค่ะ และออปชั่นภายในจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม push start หน้าจอสัมผัส และระบบความปลอดภัยของเขาจัดเต็มมากๆค่ะ ด้วยแอร์แบ็กรอบคัน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสีขาวที่เราจัดให้ลูกค้าท่านไหนที่เป็นสาวกรถสีขาวไม่ควรพลาดเลยนะคะ ทาง ที อาร์ คาร์มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลยค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า แปด แปด เก้า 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 หรือทักมาที่เพจ Facebook รถมือสอง ที อาร์ คาร์ Line แอด แอท ที อาร์ คาร์ ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ